สวัสดีค่ะ หลังจากที่เราได้เรียนเกี่ยวกับฟังก์ชันกำลังสองกันไปแล้วนะคะ วันนี้ก็จะเป็นการนำฟังก์ชันกำลังสองมาประยุกต์ใช้กับชีวิตประจำวันนะคะ เราไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ หลังจากนักเรียนเรียนคลิปวิดีโอนี้แล้ว นักเรียนสามารถใช้ความรู้เกี่ยวกับฟังก์ชันกำลังสองแก้ปัญหาที่กำหนดให้ได้ เรามาทบทวนกันก่อนนะคะ ฟังก์ชันกำลังสองคือฟังก์ชันที่อยู่ในรูป f(x) เท่ากับ ax กำลังสองบวก bx บวก c เมื่อ a b และ c เป็นจำนวนจริงใดๆ และ a ไม่เท่ากับศูนย์ กราฟของฟังก์ชันกำลังสองมีลักษณะเป็นพาราโบลา โดยถ้า a มีค่ามากกว่าศูนย์ กราฟจะเป็นพาราโบลาหงาย ดังรูป ซึ่งมีจุดต่ำสุดแต่ไม่มีจุดสูงสุด และถ้า a มีค่าน้อยกว่าศูนย์ กราฟจะเป็นพาราโบลาคว่ำดังรูป ซึ่งมีจุดสูงสุดแต่ไม่มีจุดต่ำสุด ฟังก์ชันกำลังสอง f(x) เท่ากับ ax กำลังสองบวก bx บวก c ถือว่าอยู่ในรูปทั่วไป และถ้าเราต้องการที่จะจัดรูปให้เป็นฟังก์ชันกำลังสองในรูปมาตรฐานนะคะ ต้องจัดรูปให้กลายเป็น f(x) เท่ากับ a วงเล็บ x ลบ h ทั้งหมดยกกำลังสองบวก k จะได้ว่าจุดยอดของกราฟคือคู่อันดับ h k เราจะเรียกจุดยอดอีกอย่างหนึ่งว่าจุดวกกลับ จุดต่ำสุดหรือจุดสูงสุดของกราฟอยู่ที่จุดวกกลับ ค่าต่ำสุดหรือค่าสูงสุดของพาราโบลามีค่าเท่ากับ k มาดูตัวอย่างกันนะคะ ให้ f(x) เท่ากับ x กำลังสองลบ สอง x ลบ สาม จงหาว่า หนึ่ง กราฟของ f เป็นพาราโบลาหงายหรือพาราโบลาคว่ำ สอง ฟังก์ชัน f มีค่าต่ำสุดหรือค่าสูงสุด และมีค่าเท่าใด วิธีทำจาก f(x) เท่ากับ x กำลังสองลบ สอง x ลบ สาม เมื่อเขียน f(x ให้อยู่ในรูป a วงเล็บ x ลบ h ทั้งหมดยกกำลังสองบวก k จะเขียนได้ดังนี้ค่ะ f(x) เท่ากับ x กำลังสองลบ สอง x บวก หนึ่ง ลบ หนึ่ง ลบ สาม และจัดรูปได้เป็นในวงเล็บ x ลบ หนึ่ง ทั้งหมดยกกำลังสองลบด้วยสี่ จะเห็นว่าเมื่อพิจารณาเทียบกับ ฟังก์ชันกำลังสองในรูปมาตรฐานจะได้ a เท่ากับหนึ่ง h เท่ากับหนึ่ง และ k เท่ากับลบสี่ จะได้ว่า f มีกราฟเป็นพาราโบลาหงายดังรูป และมีจุดวกกลับอยู่ที่จุดขั้วดับ หนึ่ง ลบสี่ ดังนั้นเราสามารถตอบคำถามได้ว่า ข้อหนึ่ง กราฟของ f เป็นพาราโบลาหงาย และข้อสอง ฟังก์ชัน f มีค่าต่ำสุดคือลบสี่ มาดูตัวอย่างถัดไปนะคะ ชายคนหนึ่งโยนลูกบอลขึ้นไปในอากาศในแนวดิ่ง ถ้าความสูงจากพื้นดินของลูกบอลมีหน่วยเป็นฟุต หาได้จาก ft เท่ากับลบ t กำลังสองบวก สอง t บวกสาม เมื่อ t แทนระยะเวลาตั้งแต่เริ่มโยนลูกบอลมีหน่วยเป็นวินาที จงหาว่า ข้อหนึ่ง เมื่อเวลาผ่านไปนานเท่าใด ลูกบอลจะอยู่สูงที่สุดจากพื้นดิน และลูกบอลจะอยู่สูงจากพื้นดินเท่าใด สอง เมื่อเวลาผ่านไปนานเท่าใด ลูกบอลจึงจะตกถึงพื้นดิน ไปพิจารณากันทีละข้อนะคะ จากโจทย์ได้กำหนดฟังก์ชัน ft เท่ากับลบ t กำลังสองบวก สอง t บวกสาม ซึ่งเป็นฟังก์ชันกำลังสองในรูปทั่วไป เราต้องจัดรูปให้กลายเป็นฟังก์ชันกำลังสองในรูปมาตรฐานนะคะ ดังนั้นเราก็จะสามารถจัดได้ดังนี้ค่ะ ลบกำลังสองของ t ลบหนึ่ง บวกด้วยสี่ จะเห็นว่าเมื่อพิจารณาเทียบกับฟังก์ชันกำลังสองในรูปมาตรฐานนะคะ จะได้ a เท่ากับลบหนึ่ง h เท่ากับหนึ่ง และ k เท่ากับสี่ ซึ่งจะได้ว่า f มีกราฟเป็นพาราโบลาคว่ำและมีจุดวกกลับที่จุดขั้วดับ หนึ่ง สี่ ซึ่งจะได้ต่อว่า f มีจุดสูงสุดอยู่ที่ขั้วดับ หนึ่ง สี่ นั่นเองนะคะ และมีค่าสูงสุดเท่ากับสี่ นั่นคือเมื่อเวลาผ่านไป หนึ่ง วินาที ลูกบอลจะอยู่สูงที่สุดจากพื้นดิน และลูกบอลจะอยู่สูงจากพื้นดินเป็นระยะ สี่ ฟุต เรามาดูต่อกันที่คำถามที่สองนะคะ เมื่อเวลาผ่านไปนานเท่าใด ลูกบอลจึงจะตกถึงพื้นดิน ให้ ที อี แทนระยะเวลาตั้งแต่เริ่มโยนลูกบอลจนกระทั่งลูกบอลตกถึงพื้นดินมีหน่วยเป็นวินาที การที่คำถามถามว่าลูกบอลตกถึงพื้นดิน แสดงว่าไม่มีความสูงจากพื้นดิน ดังนั้น f ของ ที อี เท่ากับศูนย์ และเมื่อนักเรียนแทนค่าลงไปในฟังก์ชันกำลังสองในโจทย์ จะได้ว่า ลบของ ที อี กำลังสองบวก สอง ที อี บวก สาม เท่ากับศูนย์ จากนั้นแยกตัวประกอบจะได้ ผลคูณของ ที อี ลบสาม กับ ที อี บวกหนึ่ง เท่ากับศูนย์ ซึ่งสามารถแก้สมการหาค่า ที อี ออกมาได้นะคะ เป็น ที อี เท่ากับสาม หรือ ที อี เท่ากับลบหนึ่ง นักเรียนก็ต้องมาพิจารณาว่า ที อี ที่ได้มาทั้งสองค่าใช้ได้ทั้งสองค่าหรือไม่นะคะ เราก็พิจารณาจากการที่เราทราบว่าเนื่องจากระยะเวลาตั้งแต่เริ่มโยนลูกบอลจนกระทั่งลูกบอลตกถึงพื้นดินจะต้องมีค่ามากกว่าศูนย์ถูกต้องไหมคะ ดังนั้น ที อี เท่าลบหนึ่ง เราก็จะไม่ใช้ เราจึงสรุปได้ว่าเมื่อเวลาผ่านไป สาม วินาที ลูกบอลจึงตกถึงพื้นดินค่ะ ตัวอย่าง จงหาผลคูณของจำนวนจริงสองจำนวนที่มากที่สุดที่เป็นไปได้ เมื่อผลบวกของจำนวนจริงทั้งสองจำนวนนั้นเท่ากับ สามสิบ วิธีทำให้ x แทนจำนวนจริงจำนวนแรก และ y แทนจำนวนจริงจำนวนที่สอง จากโจทย์ที่บอกว่าผลบวกของจำนวนจริงทั้งสองจำนวนนั้นเท่ากับ สามสิบ จะสามารถเขียนแทนเป็นสมการได้ x บวก y เท่ากับ สามสิบ หรือจัดรูปได้ว่า y เท่ากับ สามสิบ ลบ x ดังนั้นผลคูณของจำนวนจริงสองจำนวนนี้คือ x คูณกับ สามสิบ ลบ x หรือ สามสิบ x ลบ x กำลังสอง ให้ f(x เท่ากับ สามสิบ x ลบ x กำลังสอง เมื่อ x เป็นจำนวนจริง จะพบว่า f เป็นฟังก์ชันกำลังสองที่มีกราฟเป็นพาราโบลาคว่ำ ซึ่งมีจุดวกกลับเป็นจุดที่ทำให้มีค่าสูงสุด ดังนั้นผลคูณของจำนวนจริงสองจำนวนที่มากที่สุดที่เป็นไปได้ คือค่าสูงสุดของ f ต่อไปมาหาจุดวกกลับนะคะ จาก f(x เท่ากับ สามสิบ x ลบ x กำลังสอง จะจัดรูปจากรูปทั่วไปของฟังก์ชันกำลังสองไปเป็นรูปมาตรฐานของฟังก์ชันกำลังสองได้ดังนี้ เมื่อพิจารณาเทียบกับฟังก์ชันกำลังสองในรูปมาตรฐานจะเห็นว่า a เท่ากับลบหนึ่ง h เท่ากับ สิบห้า และ k เท่ากับ สองร้อยยี่สิบห้า ดังนั้นจุดวกกลับของ f คือจุด สิบห้า กับ สองร้อยยี่สิบห้า ดังนั้นผลคูณของจำนวนจริงสองจำนวนที่มากที่สุดที่เป็นไปได้คือ สองร้อยยี่สิบห้า ต่อไปครูจะแนะนำอีกฟังก์ชันหนึ่งให้นักเรียนรู้จักนะคะ มีชื่อเรียกว่าฟังก์ชันพหุนาม ฟังก์ชันพหุนามคือฟังก์ชันที่อยู่ในรูปนี้นะคะ เมื่อ n เป็นจำนวนเต็มที่ไม่เป็นจำนวนลบ และ an an ลบหนึ่ง an ลบสอง ไปเรื่อยๆ ถึง เอ หนึ่ง และ เอ ศูนย์ เป็นจำนวนจริง เช่น f(x) เท่ากับหนึ่ง f(x) เท่ากับ สอง เอ็กซ์ บวกห้า f(x) เท่ากับ x กำลังสาม และ f(x) เท่ากับ x กำลังสี่ บวก x กำลังสอง ลบ x บวกสี่ สิ่งที่ได้เรียนรู้ สามารถใช้ความรู้เกี่ยวกับฟังก์ชันกำลังสองแก้ปัญหาที่กำหนดให้ได้ และวันนี้ก็ขอฝากแบบฝึกหัดไว้ให้นักเรียนทดลองฝึกทักษะดูนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ